เลี้ยงในกระสังแบบนี้มันสิเป็นกบสะอาด
อื
เพราะว่า
ม
คันเลี้ยงในกระสังที่เขาเลี้ยงกันเนาะตามดินตามทั้งบกทั้งหยังมัน
ครับ
มันบ่ดูดีนะเลยออกแบบว่าเออไปเลี้ยงในหนองเขามีหนองแล้วมาเฮ็ดใส่ในหนองระบบนี้มันก็สิเป็นกบสะอาดดีบ่เหม็นบ่น้ำบ่เสียนะใจรักจริงๆแล้วครับจังจังจังสิเฮ็ดได้
ครับ ครับ
การเกษตร เฮ็ดตามกระแสบ่ได้ต้องมีใจรักจริงๆต้อง ปรับปรุงไปเรื่อยๆใจรักแล้วก็เฮาก็ปรับปรุงค่อยเฮ็ดไปเรื่อยจังสิมี
ไปเอาแนวมาจากไหนล่ะเนี่ยพ่อ
สายพันธุ์มันผมสั่งเขามา สั่งเขามา มันสายพันธุ์หยังเนาะเขาเอิ้น
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอายินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรที่จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสานกับนัดคนเก่าคนเดิมนะครับ วันนี้นัดก็พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาอยู่ที่บ้านบัวงามตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาไปรู้จักกับ คุณพ่อผู้ที่ทำสวนเกษตรแบบผสมผสานแห่งนี้นะครับไปกันเลยครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตคุณพ่อแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับชื่อคุณพ่ออะไรครับ
อ๋อ อ๋อ คือคุณพ่อเจริญสุขเจือหงครับอยู่บ้านบัวงามตำบลบัวงามอำเภอเดชครับจังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับ
ครับผมเอาวันนี้นัดก็ต้องขอให้คุณพ่อเจริญสุขนะครับ พาเพื่อนๆเที่ยวชมสวนเกษตรแบบผสมผสานของคุณพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อันนี้คือบ่ออะไรเนี่ยพ่อ
อันนี้บ่ลูกก๊อตเหรอครับนี่
โอ้บ่อบ่อฮวกหรือว่าบ่อกบเราเนี่ยเนาะ
บ่ฮวก แมนแมนครับบ่ฮวกบ่ลูกก๊อต
โอ้
ที่พอไว้ลูกค้าเพิ่นสั่ง
ครับ
บ่ทันได้ใหญ่ก็เลยรอไปอีก
อัน อันนี้พ่อมีแนวทางหรือว่ามีวิธีการเลี้ยงแบบไหนยังไงอะครับพ่อ
มีวิธีการเลี้ยงแบบนี้ก็ก็ ก็คือเฮาต้องเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปผสมแล้วก็มันพอเป็นฮวกไปได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเฮาก็เอาลงมาพักบ่อหน่อย
อ
ออกออกจากบ่อืฟักมามาพักไว้นี่
ม
หาต้องการขายเป็นลูกฮวกก็ประมาณสิบแปดมื้อ
ครับ
สิบแปดมื้อคือขายได้เลยถ้าหากเฮาต้องการ กบน้อย
ครับ
ประมาณยี่สิบแปดมื้อหรือเดือนกว่าประมาณนี้นะครับ มันก็อยู่ใส่ตัวละบาท
อืม ก่อนจะมาเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่อะไรแบบไหนยังไงพ่อ
อ๋อเมื่อก่อนนี่ว่าพื้นที่แถวบริเวณที่เห็นอยู่นี่คือมันเป็นพื้น หน้าธรรมดาเขานี่นะครับ
แปลงนาโล่งๆครับ
เป็นที่หน้าแปลงหน้า แมนแมนเป็นหน้าโล่งๆ ก็เลยมา เกิดไอเดียว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาจังสิอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติมีป่ามีหยังมีผลไม้รากไม้กินก็เลยมาปรับปรุง ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ปรับปรุง เฮ็ดเป็นโน่นเป็นหยังขึ้นปลูกต้นหมอกต้นไม้ก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆนะ
ครับเอาจังได้คือมีแนวคิด เป็น อย่างนี้เหรอพ่อ
มันเริ่มแรกก็ ศึกษาใน YouTube เหมือนกันนี่แหละครับว่าเขาคือเป็นตะยูแท้เฮาคือแห้งคือแล้งนี่ประมาณนั้นนะครับ
เบิ่งแล้วก็ปฏิบัติตามว่างั้นเถอะ
เบิ่งก็เลยเอามานำมาประยุกต์ใส่ของในแปลงเจ้าของนี่แหละครับ
ครับ
ที่ว่า ลองลองเบิ่งว่าไง
อืม
ก็ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยประยุกต์ไปเรื่อยๆ
ครับ พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วครับเนี่ย
เพิ่ง สี่ปีหรือห้าปีนี่ครับ
ปีนี้ปีที่ห้าแล้ว
แมนแมนครับ
อู้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จได้เร็วอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาก่อนหน้านี้พ่อคิดจังได้แหละถึงได้ว่า เอาจะมาทำแนวนี้ คือไม่ว่าไม่ทำอย่างอื่นไป เป็นพืชเชิงเดียวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บ่มักหรือว่าจังได
มันมันบ่มักครับ มันแบบที่ว่าอยากอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติ ให้มีต้นหมอกต้นไม้ มีร่มมีเงาอยู่ประมาณนั้นนะครับ
อื
แล้ว
ม
ก่อนก่อนสิมาเป็นลักษณะนี้ก็ก็เห็นมาหลายทางอยู่ดอกครับ
ครับ
กับมันก็บ่คือ ก็เลย ออกความคิดไปเรื่อยๆว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมีแบบร่มรื่นมีโอกาส เฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ
ครับ โอ้เฮ็ดดีแห่งเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นบ่อฮวกบ่อพ่ออันนี้
แม่นแม่นบ่หัวครับ
โอ้บ่อฮวดหรือว่าบ่อลูกออสเราเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นครับ
อันนี้คือพ่อเพาะเองบ่
เพาะเองครับเพาะเอง
โอ้เราเอาไปขายยังไงล่ะพ่อ
ก็คือ มันสิมีลูกค้าสั่งไว้นะครับ
ตามออเดอร์
แม่นตามออเดอร์ ก็เฮาก็จังมาเพาะไว้ลูกค้าสั่งสั่งแล้วก็เพาะไว้
โอ้
บัดนี้มันได้ใช้ประมาณ ลูกค้าสั่งเป็นลูกกบ ก็รอให้เป็นลูกกบแล้วก็จังจับ ส่งให้ลูกค้าประมาณนั้นนะครับ
โอ้ครับเอามาพาเพื่อนๆไปดูอีก มันมีอะไรยังไงอีกนอกจาก เป็นฮวกเป็นกบ เห็ดจังได้ปลูกจังได้อีกเอา มีพื้นที่ทั้งหมดมันจักไร่ครับพ่ออันนี้ที่พ่อบริหารจัดการเนี่ย
พื้นที่ พื้นที่ที่ไม่ให้ผสมผสานประมาณสี่ไร่ครับ
ครับ
แต่ว่า
ทั้งหมดเลยสี่ไร่บ่พ่อ
ก็เพื่อที่ปลูกต้นไม้อยู่ประมาณสองไร่กว่าครับ
ครับ อ๋อ
แต่พื้นที่ที่เฮ็ดอยู่นี่มันอยู่สี่ไร่
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
เอาแล้วเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำล่ะครับพ่อมีแนวทางบริหารจัดการน้ำแบบไหนยังไงพ่อ
บริการ น้ำครับคือก็มีบ่อนี่นะครับบ่อ ที่ขุดไว้ครับ
ใช้น้ำบาดาล
ใช้น้ำบาดาลนี่นะครับ ใช้น้ำบาดาลก็ใช้โซลาร์เซลล์เฮา
โอ้ ครับ
มาลองอีกทีหนึ่ง
อันนี้คือสระ สระหรือของไส้ไก่พ่อ
เริ่มแรกมันเป็นคลองใส่ไก่เม็ดหนึ่ง
ครับ
มาก็เลยมาเว้ยมัน มันน้อยเกินไปก็เลยมาขยายออกเป็นหนองหน่อยซะ มันเป็นคลอง ก็เลยขยายไปเรื่อย
โอ้ใช้อะไรใช้อะไรขุดเหรอพ่อเนี่ยคลองประมาณนี้
เริ่มแรกมันรถไถหน่อย รถไถหน่อย
เอารถไถน้อยดันเอา
แมนครับ
ก็คือจ้างเขาดัน
ครับจ้างเขาดัน
เป็นน้ำเป็นคลองตื้นๆ
แมนครับ มาดี ตัวนี้เป็นข้องแรก ก่อนหมู่เลยเอารถไถดัน
ครับ
มาก็เลยมาคิดออกแบบว่าเออล่องเฮ็ด ข้องใส่ไก่บางหน้าเลยก็เลยเฮ็ดข้องใส่ไก่ประมาณเมตรหนึ่งยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
โอ
ปีปีแรก
้ ครับ
ปีสองมาบามันหน่อยก็เลยมาเอารถแมคโครมาขยาย ออกมาอีก
ครับ
ให้มันกว้างกว่าเก่า
โอ้บ่อนี้ลึกจักเมตรเนี่ยพ่อ
บ่เลิกขุดที่แรกมันสองเมตร
โอ
สองเมตรห้าสิบประมาณนั้น
้ ครับ
อย่างนี้มันบ่เลิกดอกมันอันเนี้ย
เลี้ยงปลาอะไรเนี่ยล่ะพ่อนี้
มีสารพัดปลาครับมีปลาดุกปลานิ่นปลาคอ
มีเบิร์ดอุ้ย
ปลาตะเพียน
ปลา ปลา
อันนี้เพิ่นว่าท่านออกมา
มีปลาครับปลาดุกเผือกก็มีบ่พ่อ
มีมี
อันนี้มันเป็นปลาดุกเผือกหรือว่าเป็นปลาดุกข้าวยังไงพ่อ
แม่นปลาดุกเผือก เขาเขาเอิ้นปลาดุกไอ้อิหยังไง รัสเซียสามสายพันธุ์
โอ้
สีเผือก
โอ้ย
สีว่าปลาดุกยักษ์ก็บ่แม่น
ครับ ปลามันน้อยมันไหลปันได้อะพออยู่ในในคลองอันเนี้ย
มัน ประมาณหลายเติบเลยครับ
จักดิ
เพราะมันประมาณบ่ได้
มันไล่พวดดิ
มัน อันนี้มันธรรมดาอยู่แล้วครับ
ว่า มันไล่พวด
ที่ที่ปลาซุ่มปลานิ่นปลานี่มัน ปกติบ่อนี่ผมเลี้ยงแต่ปลาดุกอย่างเดียว
อืม ทีนี้ก็เลยเอาปลานิลมาปล่อยเสริมปล่อยใส่
ปลานิ่นมันขึ้นมาตะน้องกันมาอยู่นำกัน
ครับ โอ้ยงามเนาะอันนี้เป็นโซนผักบ่พ่อ
แม่นครับ
ปลูกผักปลูกอะไรไป
ปลูกผักปลูกแนวอยากแนวกินนี่ของอยากของกินนี่ละเพราะปีนี้มันร้อนแห้งมันปลูกบ่ค่อยงามปานใด
ครับ
เอา
เอาไปดูทางนี้ก็ได้พ่อ โอ้ระบบน้ำนี่เราเดินเป็นท่อหรือว่าเราใช้เป็นสายยางยังไงพ่อ
สีฮดสวนบ่
ครับ
สีฮดสวนมันก็ใส่สายยางครับแต่กี้ระบบท่อ ว่างท่อใส่สปริงเกอร์
ครับ
บ้านบ้านสวนมันต้นไม้ใหญ่เลยก็เลยถอดท่อออก
ครับ
ก็เลยใส่สายยางธรรมดาห้องหดไปเนี่ย
โอ้ ใช้สายยางเสริมกันไป
แม่นครับ
ที่ดินดินละพ่อที่นี่มันเป็นดินแบบไหนจังได้ยังไงล่ะพ่อ
ดิน ดินอยู่ดีคันที่พูดถึงว่าเนาะ เมื่อก่อนมันเป็นดินเสื่อมโทรมที่สุด
โอ้
ดินบ่งามว่าไง
ดินบอดี
ดินบ่ดี
ครับ
ปกติครับดินดีถ้าเขาปลูกต้นไม้นี่สามปีมันสิท่วมหัวแล้วอันนี้พอผมไม่สามสิบปีก็ได้ซ้ำนี้
ครับ โอ
เพราะว่าในช่วงที่ปลูกใหม่มันมันดินมันเสื่อมจริงๆล่ะ
้ ครับ
ก็เลยเอาหาฝุ่นหาหยังเพราะว่าเฮ็ดระบบอินทรีย์
ครับ
อยู่นี่เฮ็ดอินทรีย์บ่ได้ใส่เคมีบ่ได้ใส่สารหยังทั้งสิ้น
ครับผม
ใส่เคมีบ่เคยเลย
อืม เอาแล้วการดูแลเพราะใช้เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกจังได้ยังไง
แม่นปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเฮานี่ล่ะปุ๋ยคอกเฮาเอามาหมักเอง
หมักเอาเองบ่ครับ อื
แล้วก็เมื่อก่อนก็เฮ็ดปุ๋ยหมักสูตรแม่โจ้
ม โอ้ปุ๋ยกับกองอะไรเงี้ยมันบ่พอ
แม่นแม่นปุ๋ยบ่ได้กลับกองสูตรแม่โจ้บ่ได้กลับกอง
ครับ
เมื่อก่อน ผมเฮ็ดนี่ละให้นี่ละ
ครับ
ได้ประมาณสิบกองสิบตันปีละสิบตัน
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
อู้
ก็เกษตรจังหวัดเพิ่นก็ออกมาเบิ่งอยู่ในช่วงนั้น
ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดจังได
ก็คือเฮ็ดใส่ให้นาเลย
แม่นครับ
แล้วพอนั้นก็ไถ ปนไปเลย
มาเทียบเฮาก็มันมันเป็นปุ๋ยแล้ว เฮาก็เอาออกไปใหญ่
อ๋อ
ออกไปใหญ่เพราะว่ากองหนึ่งมันสิได้อยู่ประมาณไร่หนึ่ง
ครับ
คือไร่เอาใส่ไร่ละตัน
อืม
แล้วก็ปรับปรุงดินมาเรื่อยๆเมื่อก่อนนี่ดำเขาเบิดให้นี่บ่ได้เขาพอเศร้าสอบเลย
ครับ
เพราะว่าดินมันบ่ดี
โอ้
มาระยะหลังๆมานี่ ก็โอเค ก็ถือว่าชั่วอยู่
ดีอยู่
ดีดี
ตัดสินใจนานไหมเพราะว่าที่จะได้ เปลี่ยนแปลงพืชนาให้มันอุดมสมบูรณ์แบบนี้พ่อ
ตัดสินใจโดนมาที่ กระโดนเติบอยู่ เพราะเมื่อก่อนนี่ก็เล่นเคมีเนาะ
ครับ
มันมามาคิดเบิ่งแล้ว เคมีมันอันตรายแฮงได้ยินข่าวหม้องหันหม้องนี้เนี่ยคนเป็นนั่นเป็นนี่แม่นบ่ ก็เลยเลิก
อืม ครับ
เลิกมาได้ประมาณ สิบปีแล้วล่ะ
ครับ
ที่เลิกเลิกจริงๆ ก็
ผล เป็นยังไงพ่อแตกต่างกันเยอะไหม
ผล แตกต่างหลายครับ การเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ค่อยมีเพราะว่าเราบ่เล่นเคมีเนาะ
เห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดเลย
อืม
แต่ว่า
ก็คือลดละเลิกมาเป็นอินทรีย์แทน
แม่นครับ
อุ้ยอันนี้กบบอกพ่อนี่ป๊าด โอ้ย
แม่พันธุ์เพิ่น
พี่น้องครับโอ้ยเพื่อนๆดูครับ กบ อันนี้กบจักปีเหรอพ่อเนี่ยมันคือตัวใหญ่แค่ไหนล่ะ
ท่านได้พอปีครับ
อ๋อ โอ้โห เอาคือเอามาเลี้ยง ในกระชังในน้ำแบบนี้แล้วพ่อคือไม่เลี้ยงบนบก คือเขาเจ้าเขา
คือเฮามาเลี้ยงในกระสังแบบนี้มันสิเป็นกบสะอาด
อื
เพราะว่า
ม
คันเลี้ยงในกระสังที่เขาเลี้ยงกันเนาะตามดินตามทั้งบกทั้งหยังมัน
ครับ
มันบ่ดูดีนะเลยออกแบบว่าเออไปเลี้ยงในหนองเฮามีหนองแล้วมาเฮ็ดใส่ในหนองระบบนี้มันก็สิเป็นกบสะอาดดีบ่เหม็นบ่อันน้ำบ่เสียนะ
ครับ โอ
พอกบ้ขี้ออกปลาก็ได้กิน
ครับ
<laughs>
โอ
น้ำก็บ่เสีย
้ ก็คือมันมันมันมีระบบถ่ายเทของเสีย
กินกินก็บ่มี แม่นแม่นมันมีระบบถ่ายของเสียของมันเอง
ครับ
ก็ได้ผลประโยชน์สองอย่างกบกินปลาก็ได้กิน
ครับให้อาหารครั้งเดียวได้กินสองต่อ
แม่นครับ
ทั้งปลาทั้งกบเลย
แม่นแม่น <laughs>
อ้าว
ลูกค้ามาเห็นก็ว่าโอ้มันจะอยากตัวเนาะว่า
นอกมันตัวสะอาดมันตัวข้าวๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันบ่มีกิน
เอาเราไปขายที่ไหนจังได้ล่ะพ่อไอ้ขั้นเป็นกบเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเขาสิมาเอาอยู่ที่ฟาร์มเลย
สั่งมาเหมือนกัน
แม่นครับ
ออเดอร์เหมือนกัน
ครับครับมีออเดอร์กันคือ ผมลงเฟซ ลงเฟซลงไลน์ไป ลูกค้าเห็นก็ ทักเข้ามาทักเข้ามาเขามาเอาในสวนเลยนะครับ
โอ
หากพว้กเพิ่นต้องการหลายสิก็เอาไปส่งเพิ่น
ครับ
ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
สิบโลยี่สิบโลอะไรก็
แม่นครับ
ว่ากันไปที่ บ่อนี้เลี้ยงปลาอะไรล่ะพ่ออันนี้
ปีนี้มันสิมีแต่ปลานิล
ปล่อยไว้ไล่บันไดพ่ออันนี้
มันประมาณหลายพันนี่หรอก
ครับ
เพราะลูกลูกลูกมันอยู่ในตัวนี้ที่เอามาลงนี่นะ
ครับ ปลานิลกับปลาทับทิมติ
แม่นครับปีกายนี้ให้นี่ ผมเลี้ยงปลาปาก
อืม
มาในปีนี้ได้ว่าพักหน้าดิน
ครับ
ไอ้ลูกค้าก็ สั่งไว้เป็นตันหมดแล้วบ่บ่อันได้ปีนี้
หาให้ข้าเจ้าบ่ได้
แม่น เพราะว่า
<laughs>
คันบ่พักหน้าดินก็สิโอเคอยู่ก็เลยมาพักหน้าดินแล้วก่อนมันหลายปี
ครับ อืม
ก็เลยมาปรับปรุงดินใหม่ ปีนี้ก็ยังเสียลงใหม่
ครับ ตามข้างๆนี้พอปลูกอะไรไปนำพร้อมมาครับเนี่ย
โอ้ปลูกข้างนี่ก็มีหมกม่วงหมกนาว ละมุด หมกท่านไปหั่นนะครับ
คือปลูกเรียงกันไปอย่างนี้เลย
แม่นครับ
มันอยู่นำกันได้ใช่ไหมพ่อ
ก็มันก็เป็นพี่เลี้ยงกันไปนี่นะครับ
ครับ
บ่อนี่เป็นปลาคอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น
โอ้ อุ้ย อุ้ยปลาคออีหลี่ตัวนั้น
ยามมื้อเช้าก็ยามมื้อแลงเพิ่นสิขึ้นมาถ่า
โอ้ปลาคอกินอาหาร อ้าว อุ้ย เอาพ่อไปเอาแนวมาจากไหนล่ะเนี่ยพ่อ
สายพันธุ์มันผมสั่งเขามา สั่งเขามา มันสายพันธุ์หยังเนาะเขาเอิ้น บ่แม่นบ่แม่นปลาคอนะ
ไอปลาข้อฮอร์โมนอะไรอย่างนั้นป่ะพ่อ แม่นอยู่บ่ที่ที่เข้าค่ายกันนะมะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น แม่นแม่นแม่น
โอ้ อุ
เริ่ม้เริ่มซื้อเพิ่นแล้วเขาก็บอกคือว่ามันสายพันธุ์หยัง
ย ครับเอา มันคือบ่กินปลากิเดต
บ่ เพิ่นนี่บ่กิน
ว่า
บ่กินปลาน้อย
เอา ดีแล้วละบัดนี้
อยู่ทางใต้กับพวกมันบึก
บ่ครับอ๋อมันไม่กินปลาน้อยปลาข้อแบบนี้
บ่บ่ครับ
กินแต่อาหารอย่างเดียว
กินอาหารอย่างเดียว
อู
พี่ไก่ผมเรียกไว้เถอะบ่เด้อเนาะ
้ ครับ
ย่ามย่างกายมันเต้นขึ้นมาสวบหัวอาหาร วันหัวอาหารมันเต้นขึ้นมาเลย
ไอไอปลาข้ออย่างนี้พ่อเวลาเข้าค่ายนี้เข้าค่ายโลละเท่าไหร่
โลละร้อยครับ
โลละร้อย
แม่นครับ
โอ้ก็ได้มันกินเปลืองอยู่บ่พ่ออันเนี้ย
มันก็ขึ้นอยู่กับเฮากันคันเฮาให้มันกินเปลืองกับเปลือง
อันนี้เราเลี้ยงมาจากเดือนแล้วเนี่ยมันโตใหญ่ป่ะเนี้ย
ประมาณห้าหกเดือนนี่ครับ
ห้าหกเดือนแล้วดิ โอ้สำคัญแล้วด้วยเนาะ
แม่นซุ่ม ตัวใหญ่มันหินมันสิบ่ค่อยขึ้นมามันอยู่หลุมตัวนั้นมันตัวละสองโลกว่าแล้ว
ครับ โอ้ก็คือ
มันอยู่ทั้งหลุม
ไอ้พวกนี้จะนอนกินอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> จะไม่ห้ากินแล้ว
ครับ
คือถ้ามีลูกปลาผ่านหน้าคือกลับเลย
แม่นครับ
<laughs> โอ้ยเฮ็ดดีแห่งเนาะพอเนาะ
มันความสุขเล็กๆน้อยๆหรอกครับบ่ได้ อันนี้หรอก
เอาหลังจากทำไปแล้วพ่อคิดว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยในการทำเกษตรเนี่ยเพราะว่ามันมันมีอะไรบางยังไงบ้างพ่อ
ไอ้ปัจจัยการเกษตรนี่เนาะ
ครับ
ก็ มันสิแบบใดทำนองที่ว่า มันเป็นความสุขของเราซะ
ครับ
เออสิ เบิ่งมันก็มีความสุขกายสบายใจดีบ่ได้ ซีเรียสนะ
ครับ เอาขั้นคนอยากสิเฮ็ดเกษตรใหม่ๆเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างพ่อมันต้องมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย
ปัจ ปัจจัยแรกก็ต้องน้ำ
น้ำเนาะ
น้ำสำคัญที่สุดปัจจัยแรก
ครับ
ถ้ามีน้ำก็ โอเคได้อยู่
ครับ
เพราะปัจจัยหลักที่สุดปัจจุบันนี้คือน้ำอย่างเดียวนะครับที่ที่จะเฮ็ดการเกษตรนี่แบบนี้
ครับ ที่เฮ็ดแบบพอเนี่ยเนาะ
แม่นครับคันขาดน้ำก็จบเลยแหละ
ต้องมีน้ำ ครับ เอามีอะไรอีกบ่
แล้วก็ คันเฮามีน้ำแล้วเฮาก็จัง คอยวางแผนขยับขยายว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดรูปแบบใดเฮาก็จัง อีกเทื่อนึงนะครับ
ครับ ปัจจัย ปัญหาล่ะพ่อตั้งแต่ทำมานี่พ่อเคยเจอปัญหา
ปัญหา
อะไรไหม
ปัญหาก็ ปัญหาเรื่องไหนครับเรื่อง
เรื่องการทำเกษตรเนี่ยพ่อ มีอะไรไหม ทำแล้วมันมีอุปสรรคไหม
ก็ ก็บ่มีหยังนี่ครับ
บ่
บ่บ่บ่ค่อยมี ปัจจัยหลักก็คือบ่ค่อยมีหยังดอกเพราะว่า
ทำแล้วมันได้ผลผลิตน้อยหรือว่ามันไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่มี
อ๋อ มันก็อยู่ปานกลาง
ปานกลางเนาะ
ปานกลางปานกลาง
ก็คือพออยู่พอกินว่างั้นน่ะไม่ถึงกับ
พออยู่พอกินนั่นแหละครับ
ไม่ดีหรือว่าไม่ถึงกับดีมาก
แม่น แม่นแม่นครับ
อืม โอ้
ปานกลางปานกลาง
ครับเอาพ่อก็จะจากไปพ่อมีแนวคิดฝากถึงคนที่กำลังอยากจะทำแบบพ่ออยู่บ่ ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนทำยังไง
มัน เริ่มต้นทำแบบไหนมันก็แบบที่ว่าเฮาต้องมีใจรักจริงๆแหล้วครับจังจังสิจังสิเฮ็ดได้
ครับ
การเกษตร หากเห็นหมู่เฮ็ดว่าเออเขาเฮ็ด ก็อยากเฮ็ดนำเขาจังซี่ถ้าหากใจบ่เอาจริงนั่นก็ไปบ่รอดคือเก่าครับ
บ่รอดดิ <laughs> คือเฮ็ดตามกระแส
บ่รอดนะครับเห็นมาหลายแล้ว แม่นครับเฮ็ดตามกระแสบ่ได้ต้องมีใจรักจริงๆต้อง ปรับปรุงไปเรื่อยๆใจรักแล้วก็เฮาก็ปรับปรุงค่อยเฮ็ดไปเรื่อยจังสิมีผลไปข้างหน้านะครับ
ครับ
ส่วนมากนี่
อ๋อ
คนปัจจุบันนี่สิเห็นเขาเฮ็ดดีก็อยากเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็บ่มีความเพียร
ครับ
ก็จบกันไป
เห็นแต่ความสำเร็จของเขาแต่ไม่เห็นว่าเขาล้มลุกคลุกคลานมายังไง
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
อ๋อ
อันนี้เพราะว่า ก็สิเฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็เพราะว่า มันมีใจมุ่งมั่นในด้านนี้แล้ว
ครับ
มัก อิสระแล้วก็มักอยู่แบบธรรมชาติ
ครับ
เออเพราะเฮ็ดสวนเพราะอยากพอกินเฮาประมาณนั้นนะครับ
อืมครับผมเอาคันท่านใดสนใจอยากจะมา
ครับ
ขอความรู้จากพ่อหรือว่ามาเยี่ยมชมได้อยู่บ่พ่อ
อ๋อได้ได้ครับเขาเขามาเยี่ยมชมไปเลยครับ
ครับ มีเบอร์โทรช่องทางการติดต่อทางไหนได้บ้างพ่อ Facebook เบอร์โทรศัพท์
อ๋อมีอยู่ Facebook อะ Facebook เจริญสุขเจียวหงครับ
ครับ
ชื่อเพจ
ครับ
แล้วก็ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเก้าหกสามเจ็ดศูนย์
ครับ ครับ
สามห้าแปด
ครับ
ครับติดต่อได้เลยครับ
โอ้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้
ครับ
ก่อนที่มาเบิ้งมาแยงเนาะ
ครับครับครับ
มาขอความรู้การทำเกษตรเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัดจะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไปเยี่ยมชม ความสำเร็จของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรนะครับ แบบนี้ที่ไหนนะครับ วันนี้นัดกับคุณพ่อเจริญสุขเนาะครับพ่อ
ครับผมครับ
ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ